สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาประกอบตัว Integrate Amp ที ดี เอ เจ็ดสองเก้าสาม ให้ดูนะครับ ก็สำหรับครั้งที่แล้วได้มีการแนะนำตัวที่ประกอบเสร็จไปเรียบร้อยนะครับ ถึงสเปคแล้วก็ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ภาคอุปกรณ์ต่างๆที่มีข้างในนะครับว่าเป็นยังไง สำหรับครั้งนี้เราก็จะมาเริ่มประกอบทีละขั้นตอนกันนะครับ แต่ว่าขั้นแรกเนี่ยแทนที่เราจะประกอบ อุปกรณ์นะครับ หรือว่าลงอุปกรณ์เข้าไปบนแผ่นปริ้นเนี่ยขั้นแรกเลยเนี่ยนะครับ เราก็จะมา ทำแบบสำหรับเจาะรูไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราประกอบอุปกรณ์ไปแล้วเนี่ยเราก็จะ mark จุดเจาะรูเอาไว้ลงกล่องเนี่ยยากนะครับ ก็วิธีการง่ายๆครับ ก็เอาแผ่นปริ้นเนี่ยมาทาบบนกระดาษนะครับ แล้วก็ mark จุดเจาะรูสำหรับตัว ที ดี เอ เจ็ดสองเก้าสาม ชุดนี้นะครับ ชุดที่มีโทนตัวเนี้ย ก็จะมีรูทั้งหมดสี่รูนะครับ มันไม่ได้อยู่ตรงมุมนะครับ มันอยู่ตรงนี้นี่ แล้วก็ ตรงนี้ตรงนี้นะครับ เราก็ mark จุดไว้แล้วก็ทำเป็นกรอบสำหรับตัวแผ่นปริ้นเอาไว้นะครับสำหรับ เวลาที่เราจะไปเจาะรูบน ตัวกล่องกันนะครับ อันนี้ผมก็ mark ไว้เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยเราก็เก็บไว้ก่อนนะครับ ยังไม่ต้องทำอะไรตอนนี้ เราก็ จะมาเริ่มกันเลยนะครับ ก็สำหรับการลงอุปกรณ์บนแผ่นตัวชุดคิดเนี่ย เราก็จะเริ่มจากอุปกรณ์ที่ตัว ต่ำที่สุดก่อนนะครับ ก็พวกตัว R นะครับ ตัว R แล้วก็ตัว C บางบางชนิดนะครับ เนี่ยครับ ตัว C ที่มันคล้ายๆ R เนี่ย ก็เดี๋ยวเราลงตัว R กับตัว C แบบนี้ก่อนนะครับ C ที่มีแถบสีเนี่ย แล้วก็จะเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็โดยเริ่มก็คงไม่มีระบุนะครับ ว่าเราจะลงตรง R ตัวไหนก่อนนะครับ ก็ หยิบตัวไหนได้ขึ้นมาก็ อ่านค่าแล้วก็ลงเลยนะครับ สำหรับเทคนิคก็เหมือนเดิมครับ ก็คือว่าผมจะ ตัดขาตัว R ให้มีขนาดที่เหมาะสมนะครับ ยาวไว้สักเซนครึ่งอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้เป็นค่า R หนึ่ง เค ทีนี้ เวลาลงก็เนี่ยครับ ดัดขาไว้ อันนี้จะไม่เหมือนกับ ตัว R เนี่ยจะเป็นค่าแบบแถบสีนะครับ วิธีการอ่านค่าแถบสีเนี่ยอาจจะดูคลิปของ YouTube หลายๆท่านได้นะครับ ของหลายๆท่านที่ลงไว้แล้ว แต่ว่าถ้าใครอยากให้ทำคลิปก็บอกกันได้นะครับ สำหรับอันเนี้ยเป็นค่า หนึ่ง เค นะครับ หนึ่ง เค แล้วก็หาว่าอยู่ไหนนะครับ อยู่แถวนี้เอง การออกแบบของแผ่นปริ้นของตัวนี้นะครับ ถ้าเรางอขาพอดีเนี่ยไม่ต้อง ไม่ต้องกะระยะมากนะครับ แค่งอมันมาตามที่ เวลาเอามือบีบลงมานะครับ มันก็จะลงได้พอดีนะครับ โดยที่ไม่ต้องไป ใช้ครีมดัดอะไรให้มันยุ่งยากอีกทีนะครับ หนึ่ง เค อยู่ตรงนี้นะครับ ครับลงแล้วก็กดให้สุดครับ กดให้สุดแล้วก็งอขานะครับ เทคนิคของผมคืองอขา งอขาไว้ก่อนนะครับ ดัดขาไว้ล็อกไว้กับแผ่นปริ้นนะครับ หนึ่ง เค แล้วก็เวลาลง R ที่มีแถบสีเนี่ยก็พยายามให้แถบสีของการอ่านค่ามันไปในทางทิศเดียวกันนะครับ R ตัวเนี้ยมันเป็นค่าแบบความผิดพลาด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ สังเกตง่ายว่า สีที่บอกเปอร์เซ็นต์ความผิดพลาดจะอยู่ด้านหลังสุดตรงนี้นะครับ เป็นสีน้ำตาล หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เราให้หันไปด้านเดียวกันนะครับ หันไปด้านเดียวกัน เพราะถ้าหันสลับกันเนี่ย เวลาเรามาเช็คค่าอุปกรณ์อีกทีว่าลงถูกหรือเปล่าเนี่ย มันอาจจะทำให้เราสับสนได้นะครับ ก็ หันไปทางเดียวกันจะง่ายกว่า แล้วชุดคิดตัวนี้อุปกรณ์ค่อนข้างเยอะเมื่อเทียบกับตัว แอล เอ็ม สามแปดแปดหก ด้วยนะครับ เพราะว่าชุดนี้มีโทนมันก็จะมีความ มันก็ต้องใช้อุปกรณ์เยอะกว่านั่นเอง ครับ เราก็หาไปเรื่อยๆ หนึ่ง เค มันให้เรามาทั้งหมด หก ตัวนะครับ หก ตัวให้มาเกินหรือเปล่าเอ่ย อ้าวหาไม่เจอซะแล้วนะครับ หนึ่ง เค บนบอร์ดมีสี่ตัวนะครับ ไม่เป็นไรให้มาเกินแล้วก็เก็บไว้เป็นอะไหล่ได้นะครับ ไว้เป็นอะไหล่สำหรับการประกอบ วงจรอื่นๆ แล้วว่าเกิดมีอุปกรณ์เสียขึ้นมานะครับ ก็ โอเค มันให้เกินมา โชคดีไป เราก็เก็บไว้ ทีนี้ครับตัวต่อไป หยิบขึ้นมาแล้วผู้โชคดีนะครับ ก็เป็น สี่สิบเจ็ด เค นะครับ สี่สิบเจ็ด เค ก่อนที่จะตัดเดี๋ยวมานั่งนับดูก่อนว่าตัวไหน สี่สิบเจ็ด เค มีกี่ มีกี่ตัวที่เราต้องใช้นะครับ หนึ่ง สอง อืม อ่า สาม สี่ นะครับ สี่ตัวเนี้ย อ่ะ ตัดไว้ก่อนนะครับ สี่ตัว เดี๋ยวผมจะ ลงแค่ สี่สิบเจ็ด เค แล้วข้ามกระโดดข้ามเวลาไปเลยนะครับ เพื่อไม่ให้ คลิปเนี่ยยาวเกินไปนะครับ สี่สิบเจ็ด เค ตรงนี้ ก็บางทีเราอาจจะยังมองไม่เห็นตัวอุปกรณ์ที่เราลงตรงนี้นะครับ อย่างเมื่อกี้ หนึ่ง เค บางทีเราอาจจะมองข้ามไปว่ามันลงไหนนะครับ เดี๋ยวเราประกอบไปเรื่อยๆก็จะเจอเองว่าตรงไหน ที่เรายังลืมที่จะลงมันนะครับ ก็ เดี๋ยวค่อยเราค่อยใส่ทีหลังก็ได้นะครับ อย่างที่บอกครับหันด้านของ แถบสีไปทางเดียวกันนะครับ จะได้เช็คค่าอุปกรณ์ได้ง่าย สี่สิบเจ็ด เค ครับ ครับ อันนี้ให้ดูนิดหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ ขางออย่างนี้เลยนะ ดัดไว้อย่างนี้เลยครับ มันจะได้ล็อกไว้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาตัดทีหลังนะครับ แล้วก็บัดกรีนะครับ ตัดขาแล้วค่อยบัดกรีนะครับ บางท่านนี่ อาจจะ ชอบแบบ ลงทีละตัวไปทีละตัวก็ ก็มันก็จะเปลืองไฟหน่อยครับ เสียบหัวแรงไว้นานๆ แล้วก็ เวลาบัดกรีเนี่ยเศษตะกั่วมันจะติดที่ขาเยอะนะครับ ก็ทำให้บัดกรีแล้วอาจจะไม่สวยงามอย่างที่คิดเท่าไหร่ นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคของผมนะ ที่จะบอกกันไว้ แต่อันเนี้ยมันเป็นเทคนิคที่แนะนำนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ฟิกว่าทำยังไงผิดนะครับ ก็ถ้าทำยังไงแล้วอาจจะดีกว่านะครับ มาแชร์กันได้สำหรับผมก็คือดัดแล้วก็ตัดแล้วก็ค่อยบัดกรีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะลงที่เหลือไปให้ครบนะครับ ตัว R แล้วค่อยมาต่อกัน ครับ อันนี้ผมก็ลงตัว R เรียบร้อยแล้วนะครับ มีอยู่ตัวหนึ่งที่ ที่ผมยังไม่ลงก็คือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวอธิบายว่าทำไม ก็สำหรับเมื่อกี้ก็คิดว่าไอ้มันให้ตัว R มาเกินนะครับ จริงๆแล้วไม่เกินนะ มีตัวที่เรายังมองไม่เห็นที่ที่ไม่ที่ไม่ได้นับก็คือตัวนี้นะครับ หนึ่ง เค อีกสองตัวอยู่ตรงนี้นี่เอง ครับ ทั้งหมดเนี่ยให้ R มาพอดีเป๊ะเลยนะครับ ห้ามทำหายนะครับ ถ้าทำหายแล้วก็ต้องวิ่งเดือดร้อนวิ่งไปหาซื้อใหม่นะครับ ก็ สำหรับตัว R ตัวนี้นะครับ สี่สิบเจ็ด เค เนี่ย ดูจากลายบนแผ่นปริ้นแล้วเนี่ยมันก็คือมันเอาไฟนะครับ เอาไฟมาต่อ ไฟที่แปลงแล้วนะครับ เอามาต่อเข้า แอล อี ดี ซึ่งตรงเนี้ยมันจะทำให้ อ่ามันใช้ไฟสูงมาจากตัวเก็บประจุโดยตรงนะครับ เวลาที่เราปิด เวลาที่เราปิดเครื่องเนี่ยมันจะมีผลทำให้ ไอ้ แอล อี ดี เนี่ยมันติดสว่างอยู่อีกนานเลยนะครับ ก็เลยผมคิดว่าจะต้องดัดแปลงนิดหน่อยโดยการ ไม่ใช้ค่า อาร์ สี่สิบเจ็ด เค นะครับ เราใช้ค่า R ประมาณ หนึ่ง เค แทนนะครับ แล้วก็ จะตัดตรงเนี้ยตัดแผ่นปริ้นมันออกนะครับ ตัดแผ่นปริ้นมันออกแล้วก็จัมป์ จัมป์ไฟจากจุดอื่นมาแทนนะครับ ก็คือผมคิดว่าจะจัมป์ไฟจากจุดนี้ครับ เจ็ดแปดหนึ่งสอง นะครับ เอาไฟบวกจากตรงนี้มามาใช้นะครับ มาใช้แทน ก็ ไม่ยากนะครับ นิดเดียวแค่จัมป์มา เดี๋ยวข้างล่างก็มีสายไฟต่อนะครับ ก็ จากที่เห็นก็คือ เนี่ยขั้วลบของ ของเนี่ยนะครับ มันก็จะไปเข้ากราวดีนะครับ เข้ากราวของของแผ่นปริ้นซึ่ง มันก็จะมาตรงกับที่ ที่ตัว ไอ ซี เจ็ดแปดหนึ่งสอง ใช้นะครับ ใช่ไหมอ่าเนี่ยครับ ก็จะมาเข้ากราวพอดี เข้ากราวเหมือนกันนะครับ เป็นชุดเดียวกันก็ไม่มีปัญหาครับ ไม่มีปัญหา ก็อย่างที่บอกครับ เพราะว่าถ้าไม่ดัดแปลงเนี่ย ก็ใช้งานได้ครับสำหรับคนที่อยากซื้อไปแล้วก็ประกอบ สี่สิบเจ็ด เค เลย แต่ว่าปัญหาก็คือปัญหาเดียวก็คือว่า ไอ แอล อี ดี มันจะติดนานไปหน่อย เวลาเราปิดเครื่องเนี้ยรอเป็น อ่า สัก ห้านาทีก็ยังไม่ดับนะครับ มัน มัน มันดับจนเกือบสุดแล้ว แต่ว่ามันยังเหมือนมีไฟติดสว่างอยู่ มันอาจจะทำให้เราคิดว่า เอ๊ะ ตอนนี้เราเปิดเครื่องอยู่หรือเปล่านะครับ บางทีเราอาจจะเดินไปกดสวิตช์ซ้ำอีกทีหนึ่ง อ้าว ติดอีกแล้วอะไรเงี้ยครับ ก็จะทำให้เราสับสนได้ ก็เดี๋ยวต่อไป ครับ จะตัดขาอุปกรณ์ก่อน ตัดขาตัว R แล้วก็จะลง ลงตัวเนี้ยครับ C ที่เป็นค่าแถบสีนะครับ C เป็นค่าแถบสี ก็สำหรับค่าแถบสีของ C เนี่ยอ่านเหมือนตัว R เลยนะครับ ก็หน่วยวัดมันจะเป็นพิโก้นะครับ พิโก้ อย่างตัวนี้เนี่ย สอง สอง แล้วก็น้ำตาลนะครับ ไม่ใช่ดำ สอง สอง เลข เลขไอ้น้ำตาลหนึ่งเนี่ยก็คือจำนวนเลขศูนย์ที่มีนะครับ ก็คือ สอง สอง ศูนย์ สองร้อยยี่สิบ พิโก้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น น้ำตาล ดำๆนะครับ ก็เป็น หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็จำนวนศูนย์ที่มีเป็นศูนย์ก็คือได้สิบนะครับ ก็คือ สิบ พิโก้ ก็ในแผ่นปริ้นเนี่ยครับ ก็จะมีระบุไว้นะครับ ตรงนี้ สองร้อยยี่สิบ นะครับ ก็คือไอตัวแดงๆน้ำตาลนะครับ แล้วก็ สิบ พิโก้ตรงนี้นะครับ ก็คือน้ำตาลดำๆ โอเค ก็ให้มาพอดีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดขา R ก่อนนะครับ ก็วิธีตัดขานะครับ ตัดให้มัน อยู่เลยเลยกรอบมานิดนึงครับ หรือพอดีกรอบนิดนึง พอดีกรอบของตัวที่บัดกรีเนี่ยนะครับ อย่าตัดสั้นไปกว่านี้นะครับ มันอาจจะทำให้ตัว R เนี่ยมันหลุดได้นะครับ ก็ตัดตรงนี้ครับ แนะนำว่าคีมเนี่ย ต้องดูคีมตัดดีๆนะครับ ถ้าคีมไม่ดีเนี่ย มันจะตัดยากนะครับ มันจะตัดแล้ว ไม่ขาดนะครับ ตัวมันตัว R ไอตัวไม่ขาดแล้วก็ ทำให้เราต้อง เนี่ยครับ เราต้องมาขยับอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้หลุดได้นะครับ ขาอาจจะหลุด หลุดจากที่เราดัดไว้นะครับ ก็ ต้อง พยายามนิดหนึ่งนะครับ ตัดให้มันขาดทีเดียว ครับ ตัด ให้พอดีกรอบที่เราจะใช้บัดกรีนะครับ เลยไปบ้างก็ได้นะครับ แต่สั้นมากมันจะทำให้ตัว R หลุดได้นะครับ เพราะว่า R เนี่ยขามันเล็กนะครับ เล็กกว่ารูพอสมควร แล้วมันอาจจะขยับ ขยับ ขยับแล้ว มันอาจจะหลุดออกไปนะครับ เวลาบัดกรีเนี่ยมันก็จะลำบากเราต้องเอานิ้วจับเอาไว้ร้อนอีกนะครับ ก็ ครับค่อยๆตัดไปให้หมดนะครับ แล้วก็ลงตัว C โอเค ครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปเลยนะครับให้หมด ครับอันนี้ผมก็ตัด ตัวขาตัว R เรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยละ ก็ ดีครับไม่มีหลุดนะครับอุปกรณ์ไม่มีหลุดนะ แล้วก็ ทีนี้เราจะมาลงตัว C นะครับตัวสิบ Pico ก็เทคนิคหนึ่งนะครับของตัว C ตัวนี้ก็คือว่า ตัวแผ่นปริ้นเนี่ยมันออกแบบมาระยะ คือ เวลาที่เราจะดัดขาแล้วก็ใส่อุปกรณ์ไปเนี่ย มัน เรียกว่ามันต้องชิดกับตัวอุปกรณ์มากเลยครับเวลาเราจะลงเนี่ยเราต้องทาบอย่างเงี้ยครับจะเห็นได้ว่ามันชิดมากเลยนะครับในการดัดขาดังนั้น ก็อย่างนี้เลยครับ ดัดให้มันชิดเลยนะครับให้มันชิดกับตัวอุปกรณ์นี้เลยนะครับ ทั้งสองด้านนะครับชิดเลย แล้วก็ลง ลงอุปกรณ์ลงไปนะครับ ปึ๊บ ก็จะพอดีนะครับ ถ้าเราดัดไม่ชิดเนี่ยมันก็จะทำให้ระยะห่างเกินไปนะครับ ขาเวลาลงอุปกรณ์จะก็จะไม่พอดีแล้วขามันก็จะงอแบบผิดปกตินะครับอันนี้สำหรับอันนี้ก็พอดีเป๊ะเลยนะครับ ผมก็ ด้านล่างก็หักล็อกไว้นะครับเรียบร้อย อ้าวไปไหนล่ะอีกตัวหนึ่ง เออ ครับ ดัดให้มันชิดกับ ตัวอุปกรณ์เลยนะครับ โอเคแล้ว แล้วก็ลงนะครับ สิบพิโก้อีกตัวอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็สองร้อยยี่สิบพิโก้นะครับอีกสี่ตัวลงตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะลงเลย นี้ลงตัว C เรียบร้อยแล้วนะครับ C แบบที่มีค่านะครับเพราะว่ามันเป็นตัวนอนก็เลยต้องลงก่อนครับเพราะว่ามันตัวเล็กด้วยแล้วก็เป็นแบบแนวนอนตัวละตัวต่ำสุดด้วยนะครับ ก็เลยลงก่อนตัวถัดไปนะครับที่เราจะลงก็คือพวกไดโอดต่างๆนะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับไดโอด นะครับมีทั้งหมดสี่ตัว ที่ระบุค่าไว้มีสองตัวก็คือสี่ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับแล้วสองตัวนี้ไม่ได้ระบุค่า แต่ว่าในชุดคิดมันก็ให้มาสี่ศูนย์ศูนย์เจ็ดทั้งหมดก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับมันก็คือสี่ศูนย์ศูนย์เจ็ดนั่นเอง ครับ เอ่อแล้วก็จะเป็นแบบ ไดโอดแบบความเร็วสูงนะครับที่ใช้ในการ ในในส่วนของ ตัว bridge rectifier นะครับ ก็คือ ตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะใช้ไดโอดแบบนี้นะครับ ก็มีระบุอยู่แล้วว่าบวกลบนะครับ สำหรับนี้ก็ด้านที่มันมีดำๆก็คือลบนะครับ มีดำๆก็คือลบ เดี๋ยวเราจะลงนะครับ เดี๋ยวจะลงให้ดูว่ายังไงนะครับ โอเค ครับไดโอด สี่ศูนย์หนึ่ง เอ็น สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด เนี่ยครับ ผมก็ลงไปเรียบร้อยนะครับ เวลาลงก็ดูตามขั้วด้วยนะครับ ว่ายังไง ก็บนแผ่นปริ้นมันจะมี mark นะครับ ตัวด้านไหนที่มีขีดนะครับ ฝั่งเนี้ย อย่างฝั่งเนี้ยมันมีขีดนะครับ มีขีดเราก็ลงให้ถูกนะครับ ขีดก็คือขั้วลบนั่นเอง อ่า ส่วนตรงนี้นะครับ ขีดอยู่ด้านล่างนะครับ ลบอยู่ด้านล่าง อันนี้ขีดอยู่ด้านบนนะครับ ลบอยู่ด้านบนนะครับ อันนี้ไม่เหมือนกันนะ สองตัวนี้ไม่เหมือนกันครับ ส่วนสองตัวนี้เหมือนกันนะครับ ขีดอยู่ด้านบน แล้วก็ สำหรับตัวไดโอดตรงนี้นะครับ อาจจะต้อง มาทาบก่อนแล้วค่อย เล็งนะครับ ว่าจะดัดขาตรงไหน ครับ เนี้ยก็ห่างประมาณ ครึ่ง ครับ ครึ่งเซนนะครับ ห้ามิล แล้วก็ดัดขานะครับ ประมาณห้ามิล อ้าว ไม่ตรงนะครับ ไม่ตรง ลงไม่ได้นะครับ ตัดใหม่ กระเถิบออกไปอีกหน่อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็ดัดให้มันตรงก่อน แล้วค่อยดัดใหม่ อันนี้จริงๆเรา มันก็ขึ้นอยู่กับว่าจะดัดยังไงนะครับ ไม่ต้องสวยมากก็ได้ แต่ว่าก็ถ้าอยากให้ลงบนบอร์ดแล้วมันสวยงามก็ต้องดัดให้มันพอดีนะครับ นี้ค่อนข้างใช้ได้ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ บวกลบนะครับ ตามนี้ทุกตัวมันวางขั้วให้เหมือนกันนะครับ แล้วแผ่น พี ซี บี มันออกแบบ เดี๋ยวมันจะไปจัดการเองนะครับ ก็เนี่ยครับ เรียบร้อย แล้วเราก็ดัดขาด้านล่างไว้นะครับ ใช้ได้นะครับ โอเค ก็ลงให้ครบสี่ตัวนะครับ โอ้ ครับ ก็ลงไดโอดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ แล้วก็เมื่อกี้นะครับ C แบบแนวนอนเนี่ย ที่เป็นแบบมีแถบสีนะครับ ค่าที่ผมลงตอนแรกไปตรงนี้นะครับ สิบ พิโก้นี้ผิดนะครับ มันก็ชัดเจนนะครับ ว่าเขียนว่าร้อยพิโก้ครับ สิบ พิโก้อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นี่เลย โอ้โห เกือบไปแล้วนะครับ ดีที่ ดีที่เจอนะครับ <laughs> ลงผิดนี่บัตรกีไปแล้วถอดยากมากนะครับ แล้วก็ ร้อยพิโก้นะครับ อีกสองตัวอยู่ตรงนี้นะครับ มันให้สี่ร้อยพิโก้มาสี่ตัว แต่เท่าที่ดูเนี่ย มีแค่แบบนี้อยู่แค่สองตัวนะครับ ก็คือให้เกินมานั่นเอง แล้วก็ ผมลืมขั้นตอนอีกอันหนึ่งไปนะครับ พอดีไปหยิบ heatsink มาเจอนะครับว่า รูที่มันเจาะมาให้เนี่ยก็โอเคครับว่ามันพอดีกับ พอดีกับการใส่นะครับ สังเกตว่ารูเจาะเนี่ยจะต้อง นะครับตรงกับขา ไอ ซี ตรงกลางนะครับ เนี่ยก็ตรงพอดีนะครับ แต่ประเด็นก็คือ มันไม่ตรงตำแหน่งที่เราต้องการ ไม่ตรงตำแหน่งต้องที่เราต้องการยังไงก็คือเนี่ยครับ ถ้าประกอบแล้วมันจะอยู่อย่างนี้ไง เนี่ย ครับ มันไม่ตรงกลางอย่างนี้เราต้องการอย่างนี้ครับ เราต้องการอย่างนี้ แต่รูรูมันเจาะตรงนี้นะครับ มันไม่ตรงไง ทีนี้เราก็เลยมาต้องวัด เราก็ต้องมาวัดรูเจาะใหม่นะครับ โอ้สาใจดีเจาะรูมาให้ แต่ว่าเจาะรูไม่ตรงกับที่เราต้องการนี้ เราก็เนี่ยครับ วิธีการง่ายๆเลยก็คือ ถ้าเราใช้ไม้บรรทัดวัดเลยก็ได้นะครับ สองข้างให้มันเท่ากันเนาะ แล้วเราก็มา ทาบตำแหน่ง ทาบตำแหน่งเจาะรูก็คือตรงนี้ครับ ขากลางของ ไอ ซี นะครับ ขากลางของ ไอ ซี ขาหนึ่ง สอง สาม สี่ ขาที่สี่เนี่ย เราก็ mark จุดเอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาดินสอ mark จุดเอาไว้ ตรงนี้ครับ เห็นไหมเนี่ย จะเห็นไหมเนี่ย โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาเจาะรูทีหลังนะครับ ไม่เป็นไร เรา mark จุดไว้ละ ถ้าเราประกอบเสร็จแล้วมา mark จุดเดี๋ยวมันจะลำบากนะครับ เรา mark จุดไว้ตอนนี้แหละ โอเค แล้วก็ระดับระยะนะครับ ก็เอาตามรูเก่าเลยนะครับ ความสูงจากฐานมาเนี่ย เอาตามรูเก่านะครับ เรียบร้อย อย่าเผลอไปลบทิ้งนะครับ เดี๋ยวต้องมานั่ง mark จุดใหม่ ก็จากนี้นะครับ เราก็จะมา ลงตัว C ที่เป็น พวกโพลีนะครับ เป็นพวกตัวถังพลาสติกกัน เดี๋ยวขอตัดขา ตัว C แบบ แถบสีก่อนนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ เราต้องเช็คให้แน่ใจกันว่าลงอุปกรณ์ถูกไหม เพราะว่า ไอตัวแผ่นปริ้นที่มันเป็นแบบสองหน้าเนี้ยนะครับ เวลาถอดมันถอดยากนะครับ แล้วก็บางทีถอดแล้วไอตัวที่มันเป็นแบบ two hole ของมันเนี่ยจะหลุดออกมาด้วยนะครับ ก็จะทำให้ บางที การเดินของไฟมันอาจจะเสียหายได้นะครับ เราก็จะมาเริ่มลง C poly กันเลย ก็ดูตามค่าครับ ตัวนี้ มันก็เขียนค่าไว้นะครับ สี่สิบเจ็ด นาโนนะครับ ตัวสีน้ำเงิน ก็เขียนค่าไว้เป็น จุดหนึ่งไมโครนะครับ ก็คือหนึ่งศูนย์สี่นั่นเอง สี่สิบเจ็ด นาโนก็คือ สี่เจ็ดสาม เนี่ยครับ แล้วก็ นี่ก็ หกจุดแปด นาโนนะครับ หกจุดแปด ก็ลงให้ตรงนะครับ หนึ่งศูนย์สี่ นี่ครับ หนึ่งศูนย์สี่ ก็คือจุดหนึ่ง หกแปดสอง หกจุดแปด นาโนนะครับ หกแปดสอง แล้วก็ ค่าอันนี้ หนึ่งนาโน อ่าหนึ่งศูนย์สองนี่ครับ โอเค ก็เดี๋ยวลงกันเลยนะครับ ลงตามนี้แหละ ครับ อันนี้เลยครับ ผมก็ลงไปเรียบร้อย มีหนึ่งศูนย์สี่ครับ หนึ่งศูนย์สี่ ก็คือจุดหนึ่งไมโครนะครับ แล้วก็ หกแปดสองเนี่ย หกแปดสอง ก็คือถ้าเทียบเป็นตัวเลขก็คือ หกพันแปดร้อย หกพันแปดร้อย ก็คือ หกพันแปดร้อย พิโก้นะครับ หรือเท่ากับ หกจุดแปด นาโนนั่นเองนะครับ ในนี้มันก็จะระบุเป็น หกจุดแปด นาโนนะ แล้วนี้สอง สอง เอ็น สอง ก็คือ สองจุดสอง นาโนนะครับ สองสองสอง ก็คือ สองพันสองร้อย สองพันสองร้อย พิโก้ก็คือ สองจุดสอง นาโนนะครับ ก็ตรง ส่วนตรงนี้ หนึ่งศูนย์สอง ครับ หนึ่งศูนย์สอง ก็คือ หนึ่งพัน พิโก้ หนึ่งพัน พิโก้ ก็คือ หนึ่ง นาโนนะครับ หนึ่ง นาโน ก็คืออันนี้มันก็ระบุเป็น หนึ่ง นาโนเนาะ บนแผ่น บนตัวอุปกรณ์ หนึ่ง นาโนนะครับ ก็ตรงหมดแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็น C coupling นะครับ C coupling ก็ มันให้เป็นค่านี่มาครับ ให้เป็น เอ็ม เค ที นะครับ ก็ ของอะไรนะ Hero นะครับ Hero เอ็ม เค ที ก็ ก็เป็นเกรด poly ก็เป็น C poly แบบหนึ่งนะครับ ก็ผมดูแล้วค่ามันคือ หนึ่ง ไมโครฟารัด เท่าที่ดูมันเหมือนจะน้อยไปนะครับ ก็จริงๆร้านให้มาก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมอยากจะใช้ค่า สามจุดสาม มากกว่านะครับ ก็เลยเปลี่ยน เดี๋ยวคิดว่าจะเปลี่ยนเป็น Nichicon นะครับ Nichicon พวกนี้ เป็นแบบไบโพล่าเอาแล้วกันเนาะ สามจุดสาม ไมโคร ลองดูนะครับ ว่าเสียงจะเป็นยังไง คือผมว่านี้มันจะ ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะครับ เอาวันนี้ดีกว่า เดี๋ยวค่อยใส่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะใส่บัตรไปลอยไว้ก่อนนะครับ C ตัว C coupling ที่เหลือเราก็จะมาใส่อิเล็กโทรไลต์กันนะครับ ตอนนี้ ครับ เดี๋ยวมาใส่อิเล็กโทรไลต์กัน ก็มันจะมี C อยู่สองเกรดนะครับ ที่ให้มาถ้าเป็นสีแบบสวยๆเงี้ยนะครับ มันจะลงอยู่แถวนี้ นะครับ มันจะเอามาลงแถวนี้นะ ลงแถวๆนี้นะครับ สีสวยๆนะ เนี่ยไอ้พวกตัวสีน้ำเงินสะท้อนแสงนะครับ ส่วนถ้าเป็นไอ้พวกอย่างนี้เนี่ย <laughs> มันจะลงอยู่แถวๆกลางๆนะครับ เพราะว่าเป็นพวก วงจรป้องกันลำโพงนี้ไม่เกี่ยวกับเสียงนะครับ ก็เลยจะใช้เกรดธรรมดาหน่อย นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าผมอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับ ยังไงก็ประกอบแล้ว ตัวนี้เป็นภาคจ่ายไฟของภาค preamp นะครับ ผมจะเลือกใช้ของดีนิดนึง ครับ ถ้ามันใส่ได้นะ ก็จะใช้ของ เอลน่านะครับ ครับก็จะเริ่มลงตัว C Electrolyte แล้วนะครับ ก็สำหรับ Electrolyte เนี่ยด้าน บนลายที่มันสกรีนไว้บนแผ่นปริ้นนะครับ ถ้าเป็นขีดขีดอย่างเงี้ยนะครับ ขีดขีดอย่างเงี้ยก็คือขั้วลบนะครับ เวลาเราลงก็ ลงอุปกรณ์ให้ถูกขั้วนะครับ โดยเฉพาะอิเล็กโทรไลต์นี่ห้ามผิดเด็ดขาดนะครับ ก็ นี่ครับด้านนี้ครับมี mark ไว้อยู่แล้วว่าเป็นด้านลบนะครับ ก็ใส่ไปเลย อันนี้ สองร้อยยี่สิบ นะครับ สองร้อยยี่สิบ ไมโคร ใส่แล้วก็ตามสูตรเหมือนเดิมครับ ดัดขาไว้นะครับ ล็อกเอาไว้ แล้วเราก็ลงไปตาม ค่าที่มันมีระบุไว้เลยนะครับ อย่าผิดขั้วนะครับ พวกอิเล็กโทรไลต์ โอเค เดี๋ยวผมก็จะลงให้ครบทุกอันเลยครับ โอเค ตอนนี้ก็ลงพวก C อิเล็กโทรไลต์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ มีต้องดัดแปลงนิดหน่อยตรงนี้นะครับ ผมไปเปลี่ยนเป็นเอลหน้า ห้าสิบ โวลต์นะครับ มันตัวมัน ขามันจะกว้างกว่ารูบนแผ่นปริ้นก็เลย มันก็จะลอยๆหน่อยนะครับ ลอยๆหน่อย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเวลาเราปัดกีเดี๋ยวมันจะยึดแน่นเองนะครับ ตัวนี้นะ ลอยนิดนึงนะครับ แล้วก็ ตัวอื่นก็เช็คขั้วดูซ้ำอีกครั้งนะครับ ว่าอย่า ใส่ผิดด้านนะครับ แล้วก็ตรง ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เป็น ของ Nichicon แทนนะครับ เป็นค่า สามจุดสาม ไมโครแบบไบโพล่า เดี๋ยวก็จะตัดขาแล้วก็ จะใส่อุปกรณ์ที่เหลือนะครับ อุปกรณ์ที่เหลือมีอะไรบ้าง ก็มีพวก ไอ ซี Regulator ครับ แล้วก็ขั้วลำโพงต่างๆ แล้วก็ Volume นะครับ โอ้ ลืมไป ลืมไปนิดหนึ่งครับ ตรงนี้ ตรงนี้ เอ่อ C ชุดนี้เดี๋ยวต้องเอาออกก่อนนะครับ สำหรับผม ผมว่าเดี๋ยว เพราะว่าเราต้องบัดกรีขา ไอ ซี ตอนที่เราจะ เอา ไอ ซี มาเสียบแล้วก็จะบัดกรีข้างล่างเนี่ย ผมต้องบัดกรีข้างบนตรงนี้ก่อนเพื่อยึดขานะครับ ดังนั้น C พวกนี้เดี๋ยว เวลาบัดกรีมันอาจจะโดนนะครับ ก็เลยเดี๋ยวต้องเอาออกนะ ก็น่าจะเอา สาม ห้าตัวนี้ออกนะ ห้าตัวนี้ออกก่อน แล้วค่อย แล้วค่อยมาใส่ทีหลังนะครับ ตัวนี้ โอเค